แล้วในหัวเพิ่น เอายก
โอ้ นี่แหละ บวกกับน้ำหนักนี่โลนี่จักได้บ่ได้เลยนี่
ยก เจ้า สำบายดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะ จากที่ว่าบ่ได้ลงคลิปมากะหลายพอสมควรเนาะ หลายวันพอสมควร กะเพราะว่าที่บ่ได้ลงคลิปกะบ่ค่อยสบายเนาะ กะมาทักทายเด้อครับเด้อ FC พี่ๆ น้าๆ สู่ผู้สู่คนเนาะ FC ทุกหม่องทุกบ่อน เอาครับ คลิปนี้ก็คือสิเป็นคลิปแรกในหลายๆ วันเนาะครับเนาะ มาหาปูหาปลาครับ หลังจากที่ว่ากลับมาจากโรงพยาบาลเนาะครับเนาะ นี่ก็มาหาปูหาปลา ได้บ่ได้ หมานบ่หมานเนาะครับ ก็ไปชมพร้อมๆ กันนะครับเด้อ ก็มาสวัสดีทุกท่านคือเก่าเนาะครับเนาะ ที่ว่าห่างหายจากช่องไปก็หลายวันเนาะครับ บ่ได้ค่อยลงคลิป เนื่องจากว่าบ่ค่อยสบายเนาะครับเนาะ สวัสดีนะครับเด้อ นี่ครับ ทีมงานติดตามมาแล้วครับ ไปชม มาแล้ว ใช่เลย
เขาได้ยินข่าวว่าในหม่องนี้มีไอ้ปลามันทำคักอยู่หลายตัวบ่
เออ กับพ่อน่ะอยู่ มา เอา ยกโชว์หน่อย ยกโชว์หน่อย
กาก็บ่เอาหยัง ก็บ่เอาพอดี ปืนก็อยู่นี่ หยังอยู่นี่เบิดผู้หน้า
มาแล้วก็จม
โอ้ย แต่ว่ามันยากนะ เฮ็ดแบบมันยาก
มาแล้วก็จมนะบัดนี้
นี่ว่าไง ไปจอดรถอยู่ไหนเห็นบ่
เออ เห็น
เออ เอามาตลอด
เออ แล้วมาตลอด
เออ แล้วได้มื้อนึงเครื่องกระสอบมื้อ
หันใด
เออ
บทผ้าแหมาเป็นหยัง
นี่แหนี่
เนาะ
เออ
นี่ ปืน นี่คืออุปกรณ์หาอยู่หากินได้นี่ หากจักหมานบ่หมาน บ่ได้ค่อยมา คลิปก็บ่ได้ค่อยลงนี่ ว่าสิแว่นะก็บ่ทัน พวกเจ้าก็บ่ได้แว่
โอ้ย แวะอยู่หม่องหั้นก็ดี
เนี่ยก็จะเกือบกาย
ลืม
ฮะ
แต่เพิดเพิดเพิด
โอ้ย
ได้ดี วัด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 เข้าหันเลยบาด
อ่ะ เดี๋ยวลงหาปูหาปลาเนาะ เป็นจังได๋ สิคือบ่ น้ำก็คือขุ่นๆ เนาะ ขุ่นตลอด
ใสเลย น้ำบ่มีใส คุมื้อคือเห็นบ่นี่
มากับในหัวเพิ่น คันเฮาบ่มานำนะ เอาขึ้นดีแท้ๆ ปลากะ คันเฮามานำย่านแต่นะ เอาสอนนั่นเตาะไปได้
เออ
ไป มื้อหน้าจังสิมายิงเพิ่นวะ <laughs> โอ้จักลายจังวะ
เออปลาดงเป็นบ่อย บักใหญ่โอ้ยแย่เจ็บเส้นเด้ว่ะ
โอ้ยพักอันนั้น
ขึ้นมาเรียบร้อยขึ้นมาเรียบร้อย
โอ้ นะ
ใส่โลใส่โล
ใส่โลใส่โลเลยนะ
เออใส่โลแล้วในหัวเพิ่น เอายก
โอ้ นี่แล้วบอกกับน้ำหนักนี่โลนี่จักได้ไปได้เลยนี่
เอา ยก พอได้จวดอยู่พอได้จวดอยู่
มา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 
เออมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่ถ่าย ไปตั้งนี้
โอ้ยในหัวเพิ่นซับเอาคักอะไรพวก อันนี้ห้วยโลเหลือได้นี่
โลขีดหนึ่งนี่แหละโลนิด
โลนิดๆพอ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 
โลขีดสอง
ได้แล้วนะตั้งอัน โอ้ยตั้งหนักกว่าตั้ง
พอได้อยู่ได้กิน
ทางบกได้สอง
ฝนตกฝนตกอู้
โอ้ยนี่ซับจบเตี้ยเนาะ
เย็น ว้ายบ่ได้กาก็นั่นไหน
ที่มันไม่ได้ซับอยู่นี่ดิ้นลายปลา
นี่
ซับบ่ถึกแล้วน่ะ
ที่ใส่มองเรือของเขา
น้ำมันขุ่นแห้ง
นะนี่ลุงมองลกนี่นะนี่ปลาลายเขาก็บอกว่าเพิ่นมาปลาลายปลาลาย เพิ่นจะว่าเพิ่นได้ยิงเขาก็เพิ่นก็ย่างเหยียบโยโย่โยโย่ไปแล้วหันก็ดี
พูดจีให้ไปผม
โอ้ย
เอาในหันมีปลาดิ
อยู่หันมีปลาอยู่หันปลาหลายอยู่หัน
ไปเข้าไว้เขาได้นะหันก็เข้าไป
มาไปจะเกลือแล้วนะ น้ำเพียงนี้ นี่น้ำ
เออซ้ำนั่นแหละน้ำฮะแต่ว่าคุณภาพมัน
ไปก็บ่ได้เลี้ยวปืนก็บ่ได้ยังสิยิงปลาสดกันนะขนาดปลาสดง่ายๆ
ปลาเต็มหมดที่บ่แดนเพิ่นบ่เห็นปลาเพิ่นเอาบ่เป็น
เออ เพิ่นเอาบ่เป็นเลยฮะ
เอาบ่เป็นเอาบ่เป็น
เอาเศร้าน้ำตื่นๆนะฮะไป
พอเขาไปหันย่างบ่ได้สี่หาโตเขาได้ที่เที่ยวนะ
รุ่นนี้น่าลายมันส่งรุ่นนี้น้อยนี่
รุ่นนี้นี่นะรุ่นนี้นี่นี่หันฮะ
รุ่นนี้หน่อย
นี่รุ่นนี้นี่เอาเนาะ
ผมคอยซับบ่ถูกน้ำมันขุ่นมันมาแบบมันมาไวมาด่วน
นี่หันมองค่อยเว้านี่เป็นลมเป็นลมหันกันนา ใครมาน้ำบ่คุณก่อนบ่คุณแนวยาโอ้ได้ซับปะเนี่ย
หนาวในหัววะ
จุดโอ้โห โอ้จะบ่ดอกจังแบบโล่งๆเลยเป็นกับตายิง
อ๋อในโลกนี้บ่ได้มีได้เด้อมีอยู่ขอบแน่นะนู่นเนาะ
ฝนตกฝนตกฝนตกเออโอ้ยพุ่นต้องเขาอันนะโล่งๆมันขุ่นได้โล่งๆ
ยังอยู่คักนึงหันบ่ได้มีไฟกวนไปเห็นแต่ว่ามันเข้าไปจ้าๆมัน
เนี่ย
โอ้
มันออกตีหน้าบอกแม่นบ่
ในหัวเพิ่นซับเอาแต่ใหญ่ๆเนาะ
โอ้ สามสี่ซอย
เฮาก็
โอ้
แกงเคิง
เพิ่น
พอได้อันแจมอยู่เห็นว่ากะ เนี่ย
ของข่อยตัวนี้บ่ ไอ้ก็ของข่อยอีก
อันนี้ของข่อย นี่ของข่อยของข่อยนี่ก็โอ้ย เอาก้อยบาดนี้
อยู่ในคักอยู่บ่
บ่
บ่มีบ่มีอันนี้นะปลาคักอันนี้
แสดงว่าแลนออกบ่
ปลาคักสองโตปลาคัก
มันแลนออก
ปลาคักนี่
แลนออกบ่
เออนี่ก็แม่หันก็แม่หันน่ะปลาคักบ่ล่ะ
หาง หางแดงๆนี่แม่น
อยู่ไปยิงไงอยู่ไหนตัวหนึงนี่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 คักนี่ตัวนี้ก็ดีนี่
เออ
จักแล่นไปทางใด จะโลจะโล
อันนี้คือสิแม่นได้ล่าสุดนี่ปลา
ห้อยกันสองโตนี่
ห้อยสองนี่เนาะ ห้อยสองเด้หั่น เออ บ่ได้กากเด้ ของแท้เด้นี่ ของแท้
โชว์เพิ่นเบิ่งอยู่เด้ว่า ห้อยสอง ห้อยสอง
ห้อยสอง ห้อยสอง
แกลบเลยบ่
อยู่เฮียงกัน ดันสองโตเลย
โอ้ ใส่
มาเจ็ดแปดโตเด้
ใส่โลนี่คือสิได้อยู่สาม อันนี้คือสิโลปลายโตนี้ อันนี้คือสิโลสองโตนี่ อันนี้ก็โลน้อยๆ ใส่โล ใส่โล ใส่โลเด้นี่ เนี่ย พอได้อยู่ได้กินนี่
โอ้ เอาไว้จากก่อนนะ
ฝนตก อู้ เย็น
ของข่อย ของข่อยบ่
ปลาพ่อโต
นี่ พอได้อยู่ได้กิน แต่ก็
อันน่ะ ตัวยัง เขาแรกก็ข้ายิงก็คือเล่นกับอันนู้น
นี่ยิงปลาได้นี่
โหล โอ้ย มาเบิ่งปลา น้ำขุ่น กำลังสิเมือ ฝนตกเย็นสิตายนี่ หามหมดไปแล้ว กำลังจะขึ้นเมือ เย็น ไผนะ โอ้ เอาไปถิ่มไว้ห้องบ่าวสวง มื้ออื่นข่อยสิไปพุ้นอยู่ ข่อยสิเข้าไปพุ้นอยู่มื้ออื่น เออ